ข่าวปลอม คือข่าวที่ไม่เป็นความจริง มี 3 รูปแบบ คือ 1. ข้อมูลที่คลาดเคลื่อน คือการแชร์ข้อมูลที่ไม่จริง แบบไม่เจตนา อาจเกิดจากความไม่รู้หรือเข้าใจผิด 2. ข้อมูลที่ผิด คือข้อมูลไม่จริงที่ผู้ส่งมีเจตนาที่จะแชร์ทำให้คนเข้าใจผิด 3. ข้อมูลที่บิดเบือน คือข้อมูลที่จริงบางส่วน แต่มีการเพิ่มรายละเอียดที่ไม่จริงเข้าไป เกิดจากความเจตนาที่จะทำให้เกิดผลเสียบางอย่าง วิธีการตรวจสอบข่าวปลอม สามารถตรวจได้ดังนี้ 1. ตรวจสอบด้วยตนเอง โดยตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้เขียนหรือผู้ที่บอกเล่า ตรวจสอบวันเวลาที่ข้อมูลถูกเผยแพร่ หาข้อมูลหรือข่าวเปรียบเทียบกับแหล่งข้อมูลอื่น ตรวจสอบรูปภาพว่าเป็นภาพจริงหรือภาพตัดต่อ สอบถามจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือผู้ที่รู้จริงในชุมชนว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ นอกจากนี้เรายังสามารถตรวจสอบโดยใช้ระบบดิจิตอลผ่าน Line Official @cofact เพื่อตรวจสอบว่าข่าวนั้นจริงหรือข่าวนั้นลวง เมื่อเรารู้จักข่าวปลอมแล้ว คราวนี้เรามาดูวิธีการสังเกตกันบ้างดีกว่า 1. ข้อความพาดหัว ข่าวปลอมจะมีข้อความใหญ่พาดหัวเพื่อดึงดูด เช่น สวยไม่เสียเงิน ลักษณะจะเป็นตัวใหญ่และมีเครื่องหมายเพื่อดึงดูด 2. สังเกตที่ลิงก์ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงลิงก์เล็กน้อยเพื่อเลียนแบบข่าวจริง 3. สังเกตที่แหล่งที่มา ตรวจแหล่งที่มาว่ามีความน่าเชื่อถือ ถ้าเรื่องราวมาจากที่ที่ไม่คุ้นเคย ให้ตรวจสอบส่วนที่เกี่ยวกัน เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม 4. มองการจัดรูปแบบที่ไม่ปกติ การวางตัวหนังสือ 5. การมองรูปภาพ บางครั้งรูปอาจจะไม่เกี่ยวกับข่าวที่นำเสนอ 6. ตรวจสอบวันที่ การลำดับเหตุการณ์ มีการเปลี่ยนแปลงวันที่ของเหตุการณ์หรือไม่ 7. ตรวจสอบหลักฐาน ตรวจสอบแหล่งข้อมูลของผู้เขียนว่าถูกต้อง หากไม่พบอาจจะหมายถึงว่าเป็นข่าวปลอม 8. ดูรายงานอื่น ถ้าไม่มีแหล่งที่มาอื่นที่รายงานเรื่องเดียวกัน หากมีรายงานที่อื่นก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นข่าวจริง 9. เรื่องราวนี้เป็นเรื่องตลกหรือไม่ ตรวจสอบแหล่งที่มาของข่าวว่าขึ้นชื่อเรื่องการล้อเลียน และน้ำเสียงของข่าวว่าเป็นเรื่องตลกหรือไม่ ที่สำคัญเรื่องราวบางเรื่องอาจตั้งใจเป็นข่าวปลอม ฉะนั้นแชร์เฉพาะข่าวที่แน่ใจว่าเป็นข่าวจริงเท่านั้น